คลิปนี้ครับถ่ายทำเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาในงาน ดับเบิลยู จี พี Deluxe สองพันยี่สิบสี่ ซีซั่นสอง ที่ Imperial World สามโรงครับ Stand Up Vanguard ครับ โดยในรอบนี้เป็นรอบ top สี่ ระหว่างโอสึเมโลนะครับกับคุณพัทนะครับ โอ้โห ดูเหมือนเมื่อกี้กล้องโดนชนนะครับทำให้มุมกล้องเอียงนิดนึงครับ แต่แน่นอนว่าคุณโอสึครับได้เป็นเทนเคเลียครับ และแน่นอนว่า turn ของคุณพัทครับเริ่มหลังนะครับได้ที่ สาม หน่วยครับ และก็ทำการ ride ครับเป็นโรโรวาครับ skill โรโรวาครับ call Plant token หลังตัวเองนั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแบบไวมาก ๆ นะครับ รอบนี้ครับ รอบ top สี่ครับ แล้วก็ call โรซิเลียมแฟรี่ครับ skill โรซิเลียมแฟรี่ครับ call Plant token หนึ่งใบครับ โอเคครับ เข้าสู่ช่วง Battle Phase ครับ ไม่รอช้าครับ Plant token ตีเลยครับ หมื่นสามพัน ครับปากัด หมื่นห้าพัน ครับ ต่อมาครับ หมื่นสามพัน ตีอีกรอบครับ เลือก no guard ครับ drive check เป็น heal ครับ damage check เป็น front ครับ turn คุณเมโลครับ stand and draw ครับ Energy Charge สามหน่วยครับ ทิ้งเป็นครีครับ และทำการ ride เป็นยูทเกรดสองครับ ตอนนี้ทางทีมงานนะครับ ก็กำลังปรับมุมกล้องอยู่นะครับท่านผู้ชมนะว่าคุณโอตสึครับ กด skill ของเทนควิเลียครับ โชว์การ์ดเกรดต่างกันจากบนมือ สาม ใบครับ เปิด top ห้า call การ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่า หนึ่งใบครับ และแน่นอนคุณพัดถามว่าโชว์อะไรไปเมื่อกี้ครับ อ่า แน่นอนว่าโชว์เรียบร้อยครับ แน่นอนว่าจาก skill เทนควิเลียครับเลือก call เป็นโคริโนครับ skill โคริโนเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จาก deck หรือถูกทิ้งจากบนมือนะครับสามารถที่จะเอาเรเวลฟอร์มจาก deck หรือ drop หนึ่งใบครับขึ้นมือ และถ้าเกิดเอาขึ้นมือนะครับเลือกเอาการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้า soul ครับเหมือนจะหยิบเป็นเรเวลฟอร์มกัสนะครับและแน่นอนว่า staff นะครับแก้มุมกล้องเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็เอากัสเข้า soul ไปเลยครับมีเรเวลฟอร์มใน soul แล้วหนึ่งใบไม่รอช้าครับไม่มีเวลาให้เสียใจครับ call เฟลโกซ่าครับ skill เฟลโกซ่าครับ soul blast หนึ่งครับเลือกเรเวลฟอร์มจาก deck หรือ drop หนึ่งใบเข้า soul นั่นเองครับแน่ว่าเลือกเป็นเทมเปสครับถ้าว่าตอนนี้มีเรเวลฟอร์มแล้ว สอง ใบนั่นเองครับใน soul ครับ ไม่รอช้าครับโอ้โหเรียกว่าจับแวนเลสตีเหมือนไรกะเลยครับหมื่นตีครับการ์ดหมื่นห้ามิดครับ drive check เป็น full blast ครับและหมื่นแปดครับเลือกปล่อยนั่นเองครับเป็นลัสเตอร์อิมพาร์ครับเป็นคุณพัดครับ stand and draw ครับ energy charge สามเป็น หก หน่วยครับ คุณพัดเลือกทิ้งเป็น Luster Impart ครับและทำการ ride ครับอ๋อแต่ก่อน ride นะครับ Energy Charge สามหน่วยก่อนนั่นเองครับและทำการ ride ครับเป็นเรกติน่าครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็น formation ที่แปลกมากครับ และ call บล็อกโคลี่ครับ skill บล็อกโคลี่ครับมีโทเค็นอยู่บ้านหนึ่งจั่วนั่นเองครับและบล็อกโคลี่ปัด ห้าพัน เป็นเซตหมื่นด้วยนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นตัวตีต้นเกมที่เจ๋งไม่น้อยเหมือนกันครับ และ call Luster Impart Dragon ครับไม่รอช้าครับโรซิเดียตีครับหมื่นสามพัน ครับตีใส่เฟโกซ่าครับแล้วเรกติน่าตีครับ drive check เป็นบล็อกโคลี่ครับ damage check เป็นเซควาน่าครับบล็อกโคลี่ตีแล้วครับบล็อกโคลี่ตี สามหมื่นนั่นเองครับเพราะว่า Luster Impart นะครับเนื่องจากว่า skill ของ Luster Impart ครับถ้าเกิดเรามีเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าอยู่แถวหลังนะครับ power มันบวก ห้าพัน และได้รับความสามารถ boost นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัว boost หมื่นห้าพันเลยครับ และรวมจากเทคบล็อกโคลี่อีกถ้ามีโทเค็นในสนาม power ปัดอีก ห้าพัน ครับ เป็น สามหมื่น ครับ แล้วคุณเมโลเลือกไม่การเลยครับ ปล่อยเลยครับ จากนั้น stand and draw ครับ เลือกทิ้งเป็นฟูลบาร์ครับ และ ride เป็นยูทเบิร์กสกายฟอร์อาร์มนั่นเองนะครับ skill ของยูทเกรดสองครับ เลือกอาร์ตเกรดสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบขึ้นมือได้ครับ เลือกหยิบเป็นเฟลโกซ่าขึ้นมือครับ แน่นอนว่าขอเฟโกซ่าครับ skill เฟโกซ่าครับ soul blast หนึ่งครับ เลือกหยิบเรเวลฟอร์มจาก deck หรือ drop หนึ่งใบเข้า soul ครับ ดูเหมือนจะไม่เลือกหยิบจาก deck นะครับ และเลือกหยิบจาก drop แทนเป็นเซสครับ เนื่องจากมีเรเวลฟอร์มสามใบนะครับใน soul ครับ soul blast การ์ดที่ไปติดชื่อเรเวลฟอร์มหนึ่งใบเพื่อจั่วหนึ่งครับ นี่คือหนึ่งในเหตุผลนะครับที่คุณเมโลเลือกใช้ไรไรเทควิเลียครับไม่รอช้าครับไม่มีเวลาให้เสียใจครับทิ้งโคริโนอีกหนึ่งใบครับเปิด top สาม call หนึ่งครับเลือก call เป็นเซควาน่าครับและจาก skill ของโคริโนอีกครับเลือกหยิบเรเวลฟอร์มหนึ่งใบขึ้นมือครับและเอามือหนึ่งใบเข้า soul ครับเลือกหยิบเป็นเทมเปสขึ้นมือครับ และจะเอาการ์ดอะไรเข้า soul นะครับ น่าจะเลือกเป็นเทมเปสครับเอาเทมเปสเข้า soul ไปเลยครับและหยิบโคริโนขึ้นหน้าครับ แน่นอนว่าแน่นอนว่าตีไปเลยครับยี่สิบสามครับ เลือก no guard ครับเช็คแบบเป็น cri ครับพลังโคริโนครับอีกใบหนึ่งครับเป็น heal ครับพลังเฟอร์โกซ่าครับ heal หนึ่งใบครับและเมเช็คครับบอร์ดครับเป็นวิวาเช็คครับเช็คหนึ่งใบเป็น cri ครับและไม่รอครับเดโวเดรสครับเป็นฟูลบลาสครับเซโกนาเข้า soul ไปครับ reset ได้เป็นหนึ่งครับและ skill ของฟูลบลาสครับบวกหนึ่ง cri บวกหนึ่ง life แถวหน้าปัด หมื่นห้าพัน ครับถ้ามีเลเวลฟอร์สามใบใน soul ครับและก็เตะ rear หนึ่งใบกับใต้กอง ซึ่งเลือกเตะเป็นโรซิเลียนแฟรี่ครับเพราะว่า turn หน้าโรซิเลียนแฟรี่ค่อนข้างตีโหดมากนะครับและตีไปเลยครับ สองหมื่นแปดพัน สอง cri สอง life ครับ แน่นอนว่าคุณพัดเลือกการ์ดเลยครับ หมื่นห้าพัน ครับแล้วก็เซฟอีกหมื่นครับ ทำการ twin ได้ครับเซควาน่าครับแล้วก็ พี จี ครับเอจิสแมนนั่นเองครับและเฟลโกซ่าครับ แน่นอนว่าให้โคริโนตีก่อนนะครับหรือเฟลโกซ่าตีก่อนให้โคริโนตีก่อนครับโคริโนตีอยู่ที่สามสิบสามครับ แน่นอนว่าคุณพัดก็เลือกที่จะ no guard เหมือนกันเช็คเป็น cri ครับแน่นอนว่าข้างเฟลโกซ่าครับตีอยู่ที่ สี่หมื่น ครับก็เลือกปล่อยเหมือนกันครับเป็น cri หนึ่งใบครับและก็ผ่าน turn เลยครับ และเมื่อจบ turn นะครับ skill ของยูทเวิร์กสกายฟอร์อาร์มครับกลับมา ride ในสภาพ rest นั่นเองนะครับ turn ของคุณพัดครับ Stand and Draw Energy Charge สามเป็นเก้าครับ คุณพัดจะเลือกทิ้งเป็นอะไรครับเพราะตอนนี้เข้าเส้นห้าแล้วนะครับ คุณพัดเลือกทิ้งเป็นอีเลนติสครับ แล้วก็ทำการ ride เป็นเลียนอนแกนบรัชบานสะพรั่งนะครับ skill เล็กติน่าครับ soul blast หนึ่งครับเลือกเลือกการ์ดจาก drop หนึ่งใบครับที่เป็นเกรดหนึ่งต่ำกว่า call ลง rear ได้ครับเลือก call เป็นอีเลนติสที่เพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้ครับ ไม่รอช้าครับจ่ายเจ็ดจั่วหนึ่งเลยครับต้องการของไว้ทำเกมนั่นเองนะครับ นั่นแหละว่าดูเหมือนคุณพัดจะเลือก call อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นั่นแหละว่าอิเลนติสบวก สองพัน นะครับ และก็ทำการ call เดียนซ่าจากบนมือครับ skill เดียนซ่าครับ ซี บี หนึ่ง ครับเลือก call การ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจากใน drop หนึ่งใบลงมาครับถ้าเกิด call ลงมาจากมือครับดูเหมือนจะเลือก call เป็นลัสเตอร์อิมพาร์นะครับ อ่ะแน่นอนว่าเลือกหยบลาสเตอร์อิมพาร์เข้าหลังครับแต่ถ้าเกิดหยบเข้าหลังแน่นอนว่าเดียนซ่าจะไม่ปัด ห้าพัน นั่นเองครับเพราะว่าไม่ครบเงื่อนไขนั่นเองครับ และดูเหมือนจะเริ่มเข้าสู่ช่วง Battle Phase แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับดูเหมือนว่าคุณพัดจะเปลี่ยนใจนะครับเลือกที่จะไม่ชุบ Luster Impart ครับและเลือกที่จะเปลี่ยนเป็นชุบในส่วนของตัวของ e l e n t i s แทนครับ ทำให้ตอนนี้ e l e n t i s ครับเป็นตัว boost หมื่นนั่นเองนะครับ ไม่รอช้าครับกด skill Lianorn ครับ soul blast หนึ่งครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับจับ rear ข้างหลังสามตัวมา boost ครับและตัวเองบวกหนึ่ง drive นั่นเองนะครับโหเรียกได้ว่าแรงมากๆเลยครับ boost ไป สามหมื่นนะครับตีเป็น สี่สาม ครับ triple drive ครับโรซิเลียมอิเลนติสนะครับ และก็เดียนซ่าครับแล้วก็คุณเมโลปา พี จี ไปครับทำให้การโจมตีนี้ไม่เข้าครับและเมื่อ boost เสร็จนั่นเองครับก็จับ rear สองตัว stand ครับ แล้วก็ skill ของลัสเตอร์อิมพาร์ครับ soul blast หนึ่งโจหนึ่งปัด ห้าพัน ครับตัว boost สองหมื่นแล้วนะครับ ไม่รอช้าอิเลนติสตีไปเลยครับตีอยู่ที่ สองหมื่น ครับ แน่นอนว่ามือของคุณเบลโลครับก็ค่อนข้างน้อยด้วยครับ แต่น่าจะการพอครับผมเห็น trigger เต็มมือเลยครับ แน่นอนครับ สองหมื่น ตีใส่เฟลโกซ่าครับ แล้วว่าการ หมื่นห้าพัน ครับเป็น สองหมื่นห้าพัน ครับแต่ไม่รอช้าครับลาสเตอร์อิมพาร์ตีเลยครับ สามสิบสามครับ ตีใส่ใคร สามสิบสามตีใส่เฟลโกซ่าอีกเช่นเคยครับ เลือกปา พี จี ไปเลยครับเรียกได้ว่ารักเฟลโกซ่าสุดหัวใจเลยครับรอบนี้ แล้วก็ skill ของอิเลนติสทั้งสองตัวครับถ้าเกิด turn นี้ครับจับ rear สามตัวมา boost นะครับบึ้มบึ้มตัวเองนั่นเองครับแล้วก็จั่วอย่างละหนึ่งนั่นเองครับ แล้วก็ turn คุณเมโลครับ Stand and Draw ครับ Energy Charge สามเก้าครับและก็ไม่รอช้าครับจ่ายเจ็ดจั่วเลยครับน่าจะไม่มี Persona นั่นเองนะครับ ไม่รอช้ากด skill ของยูทเบอร์ครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเปิด top สาม call หนึ่งครับเลือก call ไปในส่วนของโทปาสนั่นเองครับ skill โทปาสครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับเลือกการ์ดจากใน ride deck สองใบครับ move กลับเข้า ride deck ในสภาพคว่ำครับเปิด top ห้า call หนึ่งใบครับที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van ครับเลือก call เป็นมังกรทองครับ แล้วก็สับกองครับ โอเคชับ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  แล้วก็ รอคุณพัดตัดอยู่ครับอ่าคุณพัดตัดครับโอเคดีมากครับแล้ว skill มังกรทองครับเปิด top ครับโหดูเหมือนไม่ใช่ trigger ครับโยนกลับใต้กองอย่างไวครับและ power ปัด สองพัน ครับ ไม่รอช้าครับทำการ call เซควาน่าและ boost ไปเลยครับยี่สิบสามครับ คุณพัดเลือกปาหมื่นห้าเป็นสองแปดครับ บอดบอดนั่นเองครับแล้วก็เรโวเดรสเลยครับเป็น full blast ครับ และแน่นอนว่า reset ได้เป็นหนึ่งจากเทคของเซควาน่าครับและ skill ครับ blast หนึ่งครับเลือกเอาลัสเตอร์อิมพายกับใต้กองบวกหนึ่งคิบวกหนึ่งได้ครับและแถวหน้าปัดหมื่นห้าครับและ van ตีไปเลยครับ สองหมื่นแปดพัน สอง cri สอง drive ครับ และแน่นอนว่าคุณพัดเลือกปาหมื่นห้าไปครับเป็น สองหมื่นแปดพัน เท่าอยู่ครับ แล้วก็ปาเพิ่มอีก หมื่นนะครับเป็นสามแปดครับได้หนึ่งเข้าครับบอร์ดครับบอร์ดครับ และก็ต่อเลยครับกับโฟโกซ่าครับเป็น สี่หมื่น ครับ ตอนนี้ดูเหมือนคุณพัดจะคำนวณการ์ดบนมือครับว่าจะการ์ดพอหรือเปล่านะครับดูเหมือนว่าจะการ์ดไม่พอและเลือกปล่อยนะครับชัยชนะตกเป็นของคุณเมโลครับ